ก็มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันเงินมันเหลือเท่านี้เข้าใจไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่
ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้พี่ปูนั้นมีหนี้100
24
ล้านครับผมเฮ้ยพี่ก๊อตอยากกินขอกินด้วยได้ไหมไม่ได้เขาซื้อมาให้พี่
ไม่ได้ด้วยปกติน้องก็ใจดี
ผมอยู่กับเด็กฝึกงานมาผมไม่เคยคุยแบบมีแชทส่วนตัวมีไอจีส่วนตัวเด็กฝึกงานนะ
เอาเดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณดูเด้อ
ผมไม่ได้ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม โอ้ยินดีต้อนรับสู่ช่องปุ๊แม่บ้านHI-END ทุกคลิปอ่ะจะเห็นว่าปูอ่ะไอ้ต้าเนี่ยตีกันตลอดแต่วันนี้เราจะดีกัน
ดีกัน
ย่าเราจะดีกัน
ไหนเราทำท่าดีกันสิ
ดีไม่ห่างเหิน
อุ้ยเดินไม่ห่าง
ถ้าเป็นคลิปคนอื่นนะมันขยี้จัดเลยขยี้ด่าเลยแบบ
ใช่ แต่ นะทำไมเราตัดผมแล้วไม่มาเอ้ยจะเยี่ยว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 ดิจะ
มาปิดกล้องไปหยอกกันเลยไป
จะมูจะมี
แมท
นี่ผมให้เกียรติคุณเลยนะผมแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยเพื่อมาคลิปคุณ
ครับผม เป็นแขกรับเชิญมันใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขายาวแบบสุภาพแล้วมึงดูที่เจ้าของช่องใส่ เพราะวันนี้วุ้ยจะพาไอ้ต้าทำอาหารอีสาน
เอ้ยอาหารอะไร
เป็น เมนูพิสดารเป็นน้ำพริก
เชื่อไหมแต่พี่พูดมาอย่างตอนเนี้ยผมยังจำชื่อเมนูที่พี่เจน ตุ้ยทำไม่ได้เลย
เอา
เมนูอะไรวะ
ไม่บอกซึ่งเมนูนี้เราถามว่าเขาเคยกินไหมเขาก็บอกว่าเขายังไม่เคยกินเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำพริกแมงดา
แมงดา
ซึ่งเราก็เลยถามว่าไอ้ต้าพี่จะพาทำไปน้ำพริกแมงดานะ
แมงดาเหรอเอ้ย
ได้ครับพี่ต้ากินได้ไหมได้ครับพี่แต่ว่าแมงดาคืออะไร
แย่ เอ้า
แมงดาที่เหมือนเวลาผู้ชายมาเกาะพี่ก๊อตด้วยเปล่า
ฮะ
ไม่ใช่นี่
ไอ้เนี่ยแล้วกูก็
ไม่มีฉันไม่เกาะเขา
กอดแล้วก็กูก็เป็นด้วยดีนะกัน
เอาก็ถ้ามีพี่ก็มีผมอะอยู่ในนั้น
ปี ซึ่งวัตถุดิบมันมีไม่เยอะเลยทุกคนเรามาดูวัตถุดิบอันนี้เป็นหอมแล้วก็กระเทียมแตงกวาเอาไว้กินแก้ม
เช่น จะ ไม่ใช่เรื่องนะ
อะไรครับอะไรคุณ
จงบอกความเป็นตัวเอง
โอ้โห เรามาดูวัตถุดิบเราก่อน
มีแตงกง
ไม่ไอ้ต้ามึงอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยใจเย็นน้องเดี๋ยวน้องคอยเปิดวัตถุดิบลับน้องจับเสื้อพี่อยู่เฉยน้องนั่งก็ได้น้องนั่งก็ได้ เป็ดน่ะมันก็ชอบแกล้งอย่างนี้แหละ
เอาบอกให้จับเสื้อไว้ก็ได้
จับเสื้ออย่างนี้แล้วเป็ดโอ้ย วัตถุดิบเราก็จะมีหอมแด
อ่า
งกระเทียม
กระเทยเอ้ย
กระเทียม พริก
พริก
อ่า
วัตถุดิบหลักมีแค่นี้ส่วนวัตถุดิบปริศนา
อ่า
ดูกี่รอบเล่นมุก
ก็ จะมาปริศนาอะไรก็บอกเขาไปแล้วว่าแมงดา
ปริศนาสำหรับมันเพราะมันไม่เคยเจอ
อ่า
พูดจริงนะดูกี่รอบก็แทงไฮโลอะ
เอ้ยอันนี้อาจจะเป็นเต็งสี่เอี่ยวที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้
ว่าดีเซงซีเอียว
อย่า
แทงเที่ยวคืออะไรวะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่นเหมือนกันเอาเดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณดูเด้อ
ผมไม่ได้ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
ตุย โย
ก็แมงดา ไง
เหมือนแมงสาบอ่ะ
มันเป็นญาติกันเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย
ไปเลยค่ะ
อันดับแรกเราจะเอาแมงดาลงไปคั่วก่อน
อ่า
ปกติผมเห็นเขาเอากระเทียมกับหอมอะไร
ไม่เพราะว่า
แยกกัน
อันเนี้ยเราคั่วกันทั้งปีกเลย
โอ้ยร้อน
คั่วเพื่อให้กลิ่นหอมมันออก
โอ้ยร้อน
ปีด้วย
หนูร้อนเอาหนูขึ้นโอ้
เอามันไปซาวหน้า
ย อ้า
เอาไปตีมันทำไมเรา
ติดแดงก็ชัด แล้วไม่ลงทั้งสี่ตัวเลยเหรอ
หืม
มันจะฉุนไป
อันนี้คือต้องหั่นใหญ่หั่น โอ้โห พูดจริงๆนะอันเนี้ย
อะไรครับ
มีแต่ส่วนสิ่งที่ผมไม่กินผมไม่กินกระเทียมผมไม่กินหอมผมไม่กินพริก
ไม่กินสักอย่างเลย
ผมไม่กินมะแรง
โอ้โห
ผมกินแต่ไข่กับแตงกวาประเด็นตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออโอเคงั้นก็ปิดคลิป
ต้าไม่กินอะไรเลยเหรอปุ๊กไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าพวกเนี้ยต้าไม่ชอบกิน
ตาเราคุยกันแล้ว
มันเป็นนัดกระชับมิตรนะต้า
กระชับมิตรอะไร
กระชับมิตรนี่ไงสอนต้าทำอาหาร
เออ
เชื่อไหมสอนตา
แล้วสอนต้าทำอาหารทำไมไม่ให้มันหั่นเองโยนเข้าไปเอง
ตาก็นั่งถือตะหลิวเดินเล่น
ก็คือไอ้หั่นเนี่ยกูทำได้แต่มันจะมีขั้นตอน
อ๋อ
ขั้นตอนอ๋อ
เออ
ขั้นตอนการโขกอันนั้นตาน่าจะถนัดอาคันนี้ตาคั่ว
อ่า อะโคก
ไม่ใช่โขกมือคั่ว
อ๋อใช่นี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 ่
โอ้ ยมันจะกระเด็นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
นี่ นี่นี่
ไอ้ตามันจะกระเด็น
เลอะเอาโอ้โหกันได้หมดแล้ว
เอาดีๆของกินอย่าทำเล่นนะ
เออ
ไม่ของกินอย่าเล่นของกินอย่าแกล้งคนอื่นด้วยค่ะ
แกล้งตรงไหน
เกลียด
ไม่ได้ตอแหลสักหน่อยนะ อันนี้เมนูนี้เราคิดมาเพื่อต้าเลย
อย่าทำตัวมันหนี
ก็ขอโทษนะมันพากูเล่นแล้วมันก็เนี่ยขัดฟิวกูแย่
ระวังฟันปลอมนอก
อุ้ยหอมจังกลิ่นเริ่มมาแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
โห
เราต้องทำให้มัน
ใช่มันต้องสุกเลย
ใช่สีน้ำตาลเกรียม
ใช่เลย
อันนี้ก็สีน้ำตาลนะมาแดง
อ้าว
ไม่ใช่
แป๊บนึงนะไหนบอกว่าต้องใส่กระทะแยก
ไม่
ไม่ก็
คนอีสานเขาแบบทำอะไรง่ายๆใช่ใช่
ไหนๆก็รวมไปเลยก็ สุดท้ายก็ต้องดำรวมกันอยู่แล้ว
ถ้าทำแบบนี้ไม่ใช้เตาอั้งโล่ไปเลยล่ะนั่งปิ้งเล่นกันเลย
มันแบบ จริงๆคนอีสานจริงอ่ะเขาก็จะย่าง
อ่า
นั่นแหละ
อ่าโอเครู้ละขี้เกียจก่อไฟ
ใช่เอ้า
ขี้เกียจหาเตาขี้เกียจซื้อถ่าน
ใช่ใช่
คิปุปีโอ้
และอีกอย่างหนึ่งนะพี่ปูก่อไฟไม่ขึ้น <laughs> พอก่อไฟไม่ติดพี่ปูก็ต้องไปหาน้ำมันก๊าซมาราดให้มันติด
โอ้ ปุปีไม่มีน้ำยาโอ้
ไม่มี
คลิปไม่มีอะไรเลยอย่ามาใช้กระทะแบบนี้ไฟฟ้า
ไปเขาขยี้ทำไมเนี่ย
โอ้
บ้าบอ
สักทีดิพี่ปู
ฮะ
สักทีดิ
คลิปนี้นะครับเราจะจบด้วยการอยู่แค่สี่เหลี่ยมนี้
ไม่เดี๋ยวมันก็จะสุกคุณก็จะเริ่ม
แป๊บนึงนะถ้าสมมติเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเลยทำไมเราไม่ทำข้างนอก
อะไร เราไม่อยากไปข้างนอกไงข้างนอกมันมีงานซีนต่อไปของน้องอูอ่ะเขาทำงานกันอยู่ครัวมันเข้าเฟรมในครัวมันก็ง่ายดีในป่าก็ง่ายด้วย
อ๋อ
งั้นไปในป่ากัน คลิปนี้นะครับเราจะมีแต่ทำแหละและทำแหละ
ไปเดี๋ยว
ทำแหละแล้วก็ทำแหละ
ไอ้รู้ได้ไงว่าพี่กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ต้าคั่วเสร็จแล้วกัน
ก็มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันเงินมันเหลือเท่านี้เข้าใจไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่
ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้พี่ปูนั้นมีหนี้100
24
ล้านครับผม
ไม่ถึง
หลายล้านก็ครบ100 ล้านแล้วตอนเนี้ย
มันก็พูดตอกย้ำพี่อยู่นั่นล่ะ
ปรึกษาเรื่องชีวิตไหนทักคนเก่ากลับมาเป็นไงบ้างครับ
คนเก่า
วิคนไหน คนไหนวะ
นี่มีความรู้ลีลุกแล้วนะ
อะไร
แปลว่าคือเรื่องจริงนะนั่งลงครับนั่งลงมา
อะไร คนเก่าไหน
คนเก่าล่าสุดชื่ออะไรนะครับที่กลับมาครับ
เก่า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 ไหนเก่าไหน เก่าไหนตา
เอาแล้วได้ข่าวว่าแฟนเก่าคุณได้ไปนอนบ้านคุณด้วยหรือเปล่าครับที่คุณบอกว่าเขาไปปีนกำแพงบ้านคุณออกมาตอนที่แม่คุณจะเข้าไปหาคุณนะ
เอาอย่า
<laughs> ตัดเข้านะอย่าตัดออกนะ
ไม่ใช่ก็คือแบบไม่ได้ปีนกำแพงออกประตูหลัง
โอ้ออกประตูหลังแล้วบ้านนี้คือมีกี่ชั้นเหรอครับ
บ้านชั้นเดียว
อ๋อบ้านชั้นเดียวแต่ว่าคือทำประตูหลังเพื่อให้มีคนเข้าออกประตูหลังโดยเฉพาะเลย
ไม่ประตูหลังมันเป็นโซนซักล้างไงเอ้าทำไมกูต้องมาตอบมึงด้วยเนี่ย
ได้ข่าวว่าตอนนั้นผมจำได้ว่าคุณบอกให้เขาไปช่วยเก็บห้องแล้วก็อยู่ดีก็นอนกันปั๊บแล้วตอนเช้าแม่คุณมาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกคุณก็เลยตกใจปั๊บ
ไม่
เฮ้ยเข้าหลังครัวก็เลยเอาไปหลังบ้านหลังบ้าน
มึงไปอยู่ในตู้เสื้อผ้ากูไหมเนี่ย
อ้าวแปลว่าถูก
ไม่ใช่หมายถึงแบบอธิบายขั้นตอนได้ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าพี่เหรอมันไม่มีทุกคนแบบ
เอาคุณก็เล่าให้ผมฟังเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็แบบไม่มีเรื่องคุยเลยหาเรื่องเล่าไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอานี่ไงผมกำลังเล่าอยู่เรื่องคลิปนี้นะครับจะมีความกระอักกระอ่วนของปุ๊บ
ไปหมดละ
อะไรแฟนเก่าพี่จะไปตีเหรอเฮ้ยหรือว่าคุณมีอะไรคนรถไฟจะชนกันหรือเปล่า
โอ้
นั่นน่ะสิ
ยเรื่องโอ้ยน้องกอดต้องช่วยกูไม่ใช่เหรอ
มาช่วยอะไรคะก็ต้อง
โอ้ยช่วยอะไรได้เมื่อวานเขาคุยกับผู้ชาย
เออ ฮะ
ใครอ่ะเขาคุยกับใครเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
รู้
ไม่ได้
เห็น
พ่อ
คุย
เขาซื้อของมาฝากกันด้วยนะ
ใครอ่ะ
แซลมอนอ่ะ
โอ
เขาแค่
ผม้บ่นว่าผมอยากกินแล้วเขามีคนซื้อมาให้ผมเลยเฮ้ยพี่ก๊อตอยากกินขอกินด้วยได้ไหมไม่ได้เขาซื้อมาให้พี่
ไม่ได้ด้วยปกติน้องก็ใจดีให้กินด้วยกันนะ
ปกติผมขอกินเขาให้กินตลอดอันนี้ไม่ได้
ใช่ โอ้ยทำไมล่ะ
ผมกำลังทำปกคลิปอยู่ว่าผมต้องการความช่วยเหลือผมก็หาพี่เวป้าพี่เวป้าก็ตัดคลิปให้พี่อู๋อยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พี่ก๊อตได้พี่ไปดูให้ดูสักนึงปั๊บเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปทำปกของพี่ต่อก่อนนะเดี๋ยวพี่ต้องลงคลิปพรุ่งนี้
เออ เออ
หายไปสักนึงปั๊บ
เออ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อีกแล้วป่ะหาพี่ก๊อตดีกว่า
พี่ก๊อตอยู่ไหนพี่ก๊อตอยู่ไหน
หายไปจากโต๊ะ
เลอ
โทรตามปั๊บไม่รับสายบอกสายไม่ว่างโทรกลับมา
ใจไม่ว่างด้วย
พี่กำลังเดินเข้าไปในสตูนะ
ไม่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 
อุ้ยเขาเอาไปไหนล่ะตา
พี่เพิ่งโทรศัพท์เสร็จ
โอ้
โอ้
ทำไมต้องไปโทรศัพท์ข้างนอกด้วยล่ะตา
ย เนี่ยขณะที่เราคุยกันเขายังแชทอยู่เนี่ยเห็นไหม
อะไร ฮะ อะไรไม่ ไม่เอ้า
อ่ะ
อะไรวะ
ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าเขาเปลี่ยนแชทเร็วไง
อุ้ยกูกำลังจะบอกเลยใส่เปลี่ยนหน้าฉัน
เมื่อคืนไม่หลับไม่ได้นอนนะ
ทำไม
ตี 2ผมกลับบ้านยังแชทไม่เสร็จนะ
อ่ะ
อ่ะครับ
อันนี้เฟอร์นิเจอร์ค่ะอันนี้ก็อะไรไม่รู้อันนี้คนส่งของ
Messenger IG อยู่แอปไหนนะ
อ่ะ ไอ Messenger อ่าน
IG IG IG
เอ้ย IG IG
IG IG
IG เฮ้ย อันนี้ไอคอมส่งเพลงมาให้
IG
อะไรนะอะไรนะ
ไอคอม วิเด็กฝึกงานด้วย
ส่งเพลงอะไรนะส่งเพลงอะไร
ไม่ขอมันฟังมันแต่งเพลงเอง
แต่ว่าผมอยู่กับเด็กฝึกงานมาผมไม่เคยคุยแบบมีแชทส่วนตัวมี IG ส่วนตัวเด็กฝึกงานนะส่วนมากจะมีแบบทีมงานเท่านั้นนะ
เอ๊ะแล้วปกติเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเขาแต่งเพลงเองนะ
แล้ว แชทยาวด้วยนะเมื่อกี้ได้แชทเป็นคืบคืบเลยนะ
นี่มันจะเป็นพฤติกรรมเดียวที่เราสามารถสมานฉันท์กันได้
อันนี้ ดูคืบไหนคืบไหนมีแค่ไหน
เขา ลบแชทพี่ต้องเข้าใจว่าที่นี่เขาห้ามคุยกับเด็กฝึกงานเขาก็เลยพยายามลบแชทเพื่อไม่ให้เรารู้
ลบแชท
เอ๊ะคุยกับเด็กฝึกงานนี้พฤติกรรมของใครนะต้นตำรับบักงอก
เอ๊ะ ใช่แก่ๆอีกคนนึงหรือเปล่า
ที่หัวมันงอกหัวไม่ดำแก่ๆหัวงอก
อุ้ย
ใช่หรือเปล่านะ
ใครนะ เถียงไม่ได้
อ๋อไม่แกล้งละโอ้ถือกล้องค่ะโอ้เดี๋ยวนะ
อันนี้
ว้ายโอ้ยมันลงไม่ได้ เดี๋ยวคุณมีได้ยังไงก่อน
มันอยู่ในจี
โอ้เขาผู้ชายเยอะนะ
โอ้ย
ดูนะเนี่ยอะไรกด
โอ้
นี่แล้ว
ย โอ้ยตัดต่อตัดออก
อันนี้ นะนี่นะนี่นะนี
ไม่ติด่เลนหรอก
นี
โอ้โห
่
นี่แป๊บนึงเอานี่ใหม่
ฮะ
นี
นี่โอ้โหพี่ปู
่
เดี๋ยวนะมีอีกมีอีกมีอีก
ตายกูตายจ้อง
อู้อันนี้เปียกน้ำโอ้โหพี่ปู
โอ้ย มันจะลงไม่ได้ เราไปตัดเข้าอินเสิร์ตคั่วแมงดากันดีกว่าทุกคน เราคั่วจน
ขั้วอันนี้
วัตถุดิบมันสุกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไอ้สองตัวนี้ไว้ทำอะไร
เดี๋ยว เอาไม่จะเก็บเอากลับไปกินบ้านไงมันแพง
เสียดาย
เอาเร็วๆไอ้ตา
ตา โอ้โห
เวลาไม่เหลือแล้ว
ตกสักอันได้ซีนนะ
ไม่ดูเอ้
ใจเย็น
ย
เอาไม่ปิดไฟก่อนเอาไม่ขึ้นอ่ะ
อย่าเพิ่งเอา ไม่ฟังกูเลยเราจะเขี่ยอันนี้ขึ้นมาก่อน
เขี่ยพริกเขี่ยหอมเขี่ยกระเทียม
ใช่เพราะว่าพวกเนี้ยมันสุกง่าย
อ่ะฮะ
เราจะเขี่ยมันขึ้นมาก่อน
ใช่ไหม
ดีแท้
ไอ้แกกู
จะกัดทำไมอ่ะ
ไอ้ เหี้ยกัดติงอยู่โอ้ย
เออว่ะเมื่อก่อนมันก็ชอบกัดก่อน
ไอ้ต้าน้ำลายมึงจะติดกู
เป็น
เอ้ยต้า
พี่ปูหันไปพี่ปูหันเลย
ไม่ ไอ้ต้าน่ากลัวมึง
หัน
ไม่
พี่ผมควรเกลียดขี้เดียดพี่พี่ไม่ควรขี้เดียดผม
อะไร เปลี่ยนเป็นน้องฝึกงานได้ไหม
คนไหน
น้องมาริ
อุ้ย
ไป
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่
อุ้ยตัวมันพองอุ้ยปูตัวมันพอง
ใช่มันกำลังจะระเบิด
มันจะระเบิดใส่ฉันล่ะ
บั้ม
เย้
เดี๋ยวระเบิดแล้วเหรอ
ยัง
เชี่ยพี่ปูมันจะระเบิดจริงๆนะนี่
เดี๋ยว
เออมันพองอ่ะมันพอง
เขี่ยมันขึ้นมา
ครับ
เร็ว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 มันจะระเบิด
อย่าบีบอย่าบีบอย่าบีบ
เอาระเบิดได้ด้วยเหรอ
ได้
เพราะว่ามันเป็นท้องมัน
เหี้ย อยากเห็นระเบิดป่ะ
เอ้ยมาเหอะ
นี่ไงบวมแล้ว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 
มาสุกแล้ว
อุ้ย
พี่ปูถ้า
น่ากลัว
ครับ
มันบวมผมอยากเห็นว่ามันบวมเป็นยังไง
มันก็บวม
ก็มองพี่ไว้ <laughs> มองนี่แหละ
ถ้าระยะบวมระเบิดแล้วเหี่ยวก็มองพี่ไว้ เอายืน
เหมือนอยู่ในโดงคนแก่
โอ้ยร้ายแรงอันดับแรกเราจะมา จัดการกับแมงดาก่อน
อ่ะ
เอ้ยมาเถอะ
เกลียด
มาเร็ว
เร็วจากการแมงดาเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
ไอ้ต้าเร็วคนละตัว
ยังจะมาแอปเดี๋ยวเถอะ
เราจะแกะขาแมงดาออก
อ่าเดี๋ยวเขาจะกินแล้วหนึ่งอ่ะ มันกินแล้ว
ไม่จริงอ่ะเราเนี่ย
แกะขาร้อนแกะขาเพราะว่าขามันอ่ะมันจะมีส่วนแหลมๆเวลาตำมันจะไม่แหลก
อ่า
ทำไปไหมเนี่ยผมเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันร้อนไง แกะขา
เอาของตาก็ร้อนนะ
ก็จำห่างดู
ไม่อยากให้ตรงนี้มันออกไง
อ๋อ โอ้โหดูดฟังเสียงดูด
แล้วมาใกล้ๆกับตัวเดิมนี่แหละเอียแล้วมือที่จับเอีย
แกะหัวมันออกแกะหัวมันออก โอ้โหเรือใส่โค้กไว้เป็นครัวที่อุบาทมากไม่เอาแค่ตรงหัวมันตรงนี้ตรงปากมันแหลมๆเลยเห็นไหม
ใช่ไหม
ตามันเอาไว้ตามันก็กินเอาออกไม่ใช่เอาใส่ครกนะ
แกะไปก็ อ้าว
เอาปีกมันออกเอาปีกมันออก
ตาหาย
หายทั้งตาเลยเอาปีกมันออกเพราะปีกมันจะคาคอเรา
คาคอ
รู้จักไหมคำว่าคาคอจริงๆหน้ามันเป็นแมงดาตัวเมียมันจะมีไข่คนเขาก็จะฉีกอย่างนี้ออก
ไหนดูไข่ซิมีอันนี้มีไข่ปะ
อันนี้ไม่มี
อ๋อมีแต่หนอน
ไม่มันมีแต่ไส้มัน
แล้วพี่ก็มาปากมันออกจริงๆเนาะ
อ่ะคราวนี้โขกให้มันแหลกเอาดีๆเอาเบาๆเดี๋ยวโต๊ะเขาพังโอ๊ยไอ้ตา
โอ้ยมันก็โอ้ยตัวละ30เลยนะน่า
เสียดาย อันเนี้ยแนวอร่อยมันเลยนะเนี่ย
กินเหมือนมะม่วงเลย
ฮะ
แต่ก็ถึงบอกว่า
ถ้ารู้อย่างนี้นะ ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวมาเลย
กันมันกระเด็น
เออเปลี่ยนทันนะมีบ็อกเซอร์ที่เราเดี๋ยวเอาให้เอาไหม
แหม พอเขาไม่บอกจะใส่บ็อกเซอร์บอกทันอ่ะกันมันกระเด็นเราก็จะใส่กระเทียมลงไป
กันมากระเด็นมากระเด็นไปแล้วค่ะสาว
อ่ะใส่หมดเลยไหม
ได้แต่ยังไม่ใส่พริกได้ไหมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวตามันเอ้ยกระเด็นหมดแล้วตา
ได้
เอาเพราะเขาไม่โดนเจียนในของใจ
มันจะแหลกมัน
ไม่น่าแหลกอะน่าจะกินน้ำพริกเดี๋ยวเรามาคอยดูว่าน้ำพริกไอ้ต้ามันจะแหลกหรือไม่แหลกหรือมันจะเละ
เล่นสนุกสนุกใหญ่ อ่ะ
เอาตามสบายนะไหนๆก็เป็นเราเชิญคุณมาเป็นแขกรับเชิญแล้วเอาที่สนุกสนาน คุณคิดว่ามันจะเสร็จตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ได้แล้ว
ได้จริงเหรอแหลกยังน้องก๊อตแหลกยัง
ก็ประมาณนึง โอเค
เราก็จะปรุง
ใส่น้ำมันปรุง
รส เราเพื่อคุณเราจะไม่ใส่เยอะไอ้
อันนี้เป็นคนตักเองนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ผงชูรสทำไมมีความรู้สึกเหมือนผงชูรสมันผสมเกลือวะ
เหรอ
ไม่ใช่หรอก ไม่แต่พี่เอามาจากกล่องพี่นะ
คิดไปเองเหรอ คิดไปเอง
ตำ
เอาฉันไม่กล้าทำต่อเลย
เดี๋ยวเราจะเจียวไข่ให้คุณ
อันนี้คือน้ำพริกนี่คือปกติน้ำพริกเขาเป็นน้ำไม่ใช่เหรอ นี่ไม่มีน้ำ
น้ำพริกกับแห้งก็มี
มันจะอร่อยยังไงนี่ พี่ปุ้ยอยากกินส้มตำ
อันนี้อร่อยกว่าส้มตำเชื่อพี่
เขาสั่งส้มตำมากินได้ปะ
ไอ้แก ก็ยังวางเงินมันเหลือรุ่นยอ120ซื้อแมงดาหมดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวติดหนี้ผมไว้ก่อน
มันก็พูดอย่างนี้แล้วหาแต่ว่าเรายืม จะได้ก็เอาอะไป
รุ่นนี้ได้แล้วคืนยากด้วยนะ
ใครคืนยาก
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ใช่
มีก็ไม่จ่ายแล้วก็ไม่หนี
ใช่อะไร
เอาใส่น้ำมา
น้ำมันร้อนไอ้ต้ามึงจะเล่นไปทั่วมึงตำเดี๋ยวเราจะอันนี้จะเจียวให้ต้า
ว้าว ว้าวเลิศมากค่ะ
ว้าวเก็บไว้นี่เลยไหมกินไหน
ไม่กินคู่กันอร่อยจริง
ได้ปรุงไหม
ปรุงดิ
ปรุงอะไรไป
น้ำปลา โอ้น้ำปลาไม่ได้ใส่
ปลาเขียว
แค่รสดีกับซอส
ไม่ใส่น้ำปลา
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ทำรสดีตกลงไปเยอะแล้ว
แล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำปลา
มันก็จะเค็มไง
เอ้าพี่ต้องเอาไข่มาใส่ในนี้ด้วยเหรอ
ไม่ กินแก้มกัน
มีข้าวสวยไหม
มีข้าวเหนียว
โอเค
ใช่เมนูนี้มันต้องกินกับข้าวเหนียว มันน่าจะแหลกแล้วล่ะ
ค่ะ
พอแล้ว
ยังไงไม่พอเนาะพี่ก๊อต
นะ
เอาที่สบายใจอ่ะ
เฮ้ยได้ก็ได้อยู่
ตาอยากให้มันแหลกขนาดไหนเอาเลย
ถ้าอยากได้แบบ texture ในการเคี้ยวหน่อยก็ประมาณนี้
ไม่เอา ผมไม่อยากรู้ รสชาติของแมงดา
งั้นก็ตำไปเรื่อยๆตำไป
เอาที่มันสบายใจ
โอเคเดี๋ยวให้ต้าตำไปฮะตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยว หลังจากนี้นะฮะพอไข่มันสุกด้านหนึ่งพี่ภูจะมี skill ในการโชว์ให้ทุกคนดูนะพี่ภูจะทำไข่งี้เว้ยแล้วก็ปรึ้งงี้เว้ย
เย้ลูก
ไอ้ตา
น้ำมันกระเด็น
ไอ้ตา
ผมเคยทำ
เจ๊
ไอ้ตากูเก็บหวยเขาเอาแล้วข้างนี้กูพลิกไปแล้วงัวพลิกทำไมล่ะเนี่ย
โอ้
หัวเอาไปป่าป่าป่าไปหน้าหอยเว้นะหัว
ในห้องพวก
กับเจือกยางหัวแบกโล่งกันหัวรถกาเลยฮะ
เอา
ต้าอันนี้ต้ากินเป็นเหรอ
ไม่เป็น
ไอแมงดาเนี่ยนะ
ไม่เป็น
อร่อย
ต้องรู้จักมันด้วยซ้ำ
ถ้าคนชอบอ่ะมันก็อร่อยแต่ถ้าคนไม่ชอบก็จะเป็นแบบฉุนแบบอีอะไรวะอะไรเงี้ย
ไม่ตอนแรกมันมีน้ำกระเด็นมาแต่คิดว่าน้ำมะม่วง
มันบอกว่าแมงดากินเหมือนมะม่วง
ก็เหรอ
มันเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเปรี้ยวอ่ะ
กลิ่นมันจะเป็นแบบ ถ้าคนว่ามันฉุนมันก็ฉุนแต่ว่าพี่อ่ะชอบ
กูก็ชอบ
พี่ชอบพี่ก็เลยกินได้เพราะว่าเม มื่อก่อนชอบกินกับไอ้คอหมูย่าง
แล้วดีพอดีดูว่าไปโดนดีนนี่
อะไรนะ
พอดีดูว่าไปโดนดีน
แล้วเมื่อคืนต้าอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
ร้านเหล้าอ่ะ
ฮะ
ไอ้
แล้วไป
ไม่
เมื่อคืน
เห็นได้ไง
อ๋อเมื่อคืนไปเจอกับผมอยู่ไอ้อะไรนะไอ้หลงหลงไอ้หลงหลงนี่แหละ
หล งอะไรทุกอย่างเนี่ย
หลงใจอ่ะ
เออเอาไปกับใครเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนผมไม่ได้ไปไหน
เอาไม่ได้ไปไหนเนาะ
ผมตัดปกยันตี 2อยู่กับพี่ก๊อตเขาเป็นผู้ชายด้วย
บ้า
อย่าไปแถน้องเขาเป็นคนดีฉันอยู่กับน้อง
โอ้โห
ไม่ได้
ออกตัวแทนกันดู
พี่ก็ดี
ไม่เขาออกตัวแทนผมว่าเมื่อคืนเขาก็สร้างวีรกรรมให้ผมรู้
อะไรหยุดหุบปาก
ก็เลยต้องปกป้องใช่ไหมถ้าไม่ปกป้องดูสิผมก็แทงเหมือนกัน
หุบปากตรงนี้
อุ้ย
ผมบอกเลยว่าศัตรูนี้ไว้ใจไม่ได้สักคนนะฮะ
เนี่ยตารู้โลกรู้เอาดิ
แล้วเมื่อคืนไปใครไปกับน้องหมวย
น้องหมวยคือใครวะ
เอาเมื่อคืนไปกับใครน้องฟ้า
ไม่ผมไปกับลูกพี่ปูคน
มิ้น
น้อง
นั้นแหละ
ปุ้ยอ๋อไปด้วยกัน
ฮะ
โอเค
ไอ้ปุ้ยอีกแล้วเหรอทำไมไอ้ปุ้ยหน้าเปลี่ยนไปทุกคลิปเลยวะ
อะไรก็คนเดียวกัน
เดี๋ยวคุณเราต้องคนเอาถูก
คนเดียวกันเมื่อคืนนะผมไม่ถ่ายรูปมาเฉย
เอานี่มานี่
ก็กินข้าวกับพี่แป๊ะต่อก็ไปกับผมต่อ
ปุ้ยมึงรับจบไปเด้อ น้องปุ้ยก็ได้น้องปุ้ยก็ได้ราคาเสมอกันปุ้ยไหม
ไม่ผมมันไม่เรื่องจริงผมจะโปกับพี่ทำไม
เอารู้จักลูกกูเหรอ
รู้จักไอ้คนที่มาแอดเฟซพี่แป๊ะขอพี่แป๊ะค่าเทอมอยู่เลย
ให้กูเรียนจบนานแล้ว
ชิบหายแล้วใครขอค่าเทอมกูวะ
เฮ้ยอันนั้นไม่น่าจะชื่อปุ้ยนะ
อ๋ออันนั้นหลายคน
ปูปู ปู
นิ้วสามไปเลย
ไม่พอ
ป
ค่าเทอมด้วยเหรูอ ปุ้ยหรือเปล่าปุ้ยหรือเปล่า
ปูเดี๋ยวมันเกม
เอา
กระตามแล้วไอ้ไม่ได้เก็บนะ
พี่
พี่โป๊ต้องมีค่าปิดปากแล้วแหละ
ใช่
โถ่เอ้ย
เขาทำไมดุกันจัง
พี่ก็ เมื่อไหร่พี่แปรจะโปวะไอเด็กหลายๆคนไอเด็ก14บวกกับต่างจังหวัด 5-6 คนเนี่ย
อะไร
เออใช่
เขาก็อำไปเรื่อยแหละจริงๆแล้วผมไม่มีผม
พี่ปู
อะไร
พี่ปูตักชิมแล้วพี่ปูก็เอาลงไปคน
แม่มึง
<laughs> แล้วพี่
ไม่เป็นไร มันสะอาดแล้ว
โอ้น้องคอด้วย ต้าจะไม่กินต้าบอกคำเดียว
ต้าต้องฝึกการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น
ไม่
เอ้าป่นแมงดามันไม่ได้เป็นแบบเป็นน้ำเหรอพี่ปู
ไม่ อันนี้ป่นแห้ง
พี่
อ๋อเนี่ยฮะทุกคน
แล้วแบบต่อหน้าต่อตาเข้าป่าปั๊บวางต่อ
ต้าคุณไปกินข้าวป่าคุณก็ต้องอยู่ในสภาวะ
แต่ตอนอยู่ในป่าก็กินด้วยกันได้
ไม่
ป่าไม่
มันมีวิธีของมันแล้วเวลาไปกินอะไรร่วมกันมันจะตักทุกอย่างใส่ของมันจานเดียว
ผมเป็นพระครับผมหลักลงสักลมลง
นี่อย่างวะ
มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วการอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
พี่ควรเปลี่ยนพฤติกรรมมาแบบผม
อ๋อแล้วเวลาแฟนจุ๊บแก้มอะไรอย่างงี้คือ
เอาผมก็จูบปากพี่ปูผมยังจูบได้เลยมันไม่โดนน้ำลาย
อ๋อ
มา
กูไม่จูบผู้ชายไม่ไอ้ตาเองไอ้ตา
มีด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 
ปากเหม็นมาก
แล้วเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอานี่ไป เฮ้ยเปิดไม่ได้
อ๋อทำไมอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
มันยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ ไอ้นี่เปิดหน้ากากแล้วอ่ะ
ใช่
เอาผม14ธันวาของเขา14มกรา
อ๋อ
คนละพีเรียด
เฮ้ยเป็นไงพี่14 กุมภาแล้วกัน
14 กุมภาพันธ์วาเลนไท
เฮ้ยโอ้เพลงแก่มากเลยอ่ะ
น์ ของขวัญจากใจฉันมอบแต่เธอ
คืออะไรวะ
ฮะ
กุหลาบแดง
พี่พูดหน่อยครับ
โอ้ยมาถึงก็
เพลงแก่มากเลยพี่ปู
โอ้ยอย่าว่าหมอเรามือนั้นยังทองก็อายอยู่เลย
พูดไหน
อย่ามา
พี่ก๊อตเขาแฉผมอีกแล้วผม
ใช่ไหมทำไมพี่พูดชอบแฉแปะ
อันนี้คือ ผมจะมากินข้าวแซ่บๆมาช่วยเขากินอ่ะดู
อืม
เออ
ผมกลัวมันไม่หมดไงแต่พอผมมาเขาก็แฉผมยับเลย
อืม
เอาก็พี่รู้นี่รายการนี้มีคนแชร์กับแชร์
โอ้
เพราะถ้าเราไม่แชร์กันเนี่ยไม่มีอะไรนะในคลิป
มาช่องพี่ปุ๊พบกับรายการแฉแต่เช้า
แฉก้นครัว
แต่เช้าอะไรเนี่ยรู้ไหมว่าเขานัดผมไว้
เขาเป็นปกติเป็นปกติ
เที่ยงนะ เที่ยงทำเริ่มทำตอน4 โมงเย็นนะ
ตอนเนี้ย
แล้วใครโทรมาวะ
4 โมงเย็น
จริงๆเขานัดผมตั้งแต่3
อ้าว
วันที่แล้วด้วย
ใช่
เลื่อนมาเลื่อนเลื่อน
เขานัดผมตั้งแต่วันศุกร์อะเลื่อนไหมเลื่อนจนวันอาทิตย์อะ
มาเดี๋ยวเราลองมาชิม
หืม
เมนูที่คุณทำ
ผมต้องกินไหมนี่
กินดีโอ้ยแซ่บหยองแซ่บแต่ว่าออกเผ็ดแน่วะ
กิน
ไอ้ยา
เผ็ดเหรอ
นี่วะนิดหน่อย
ผมขอกำหนึ่ง
อันเอ้ยอาหารอีสานพูดถึงอาหารอีสานอะ
ครับ
ผมอยากกินอันนั้นอะ
อะไร
ลาบเทามันเป็นยังไง
ลาบเทาเอ้ยเดี๋ยวไอ้จัดให้
เออมัน อยากแม่อยาก
มันคือลาบผิดกฎหมายเหรอ
จิ้มเลยเฮ้ยมึงต้องกินกับข้าว
ไม่รู้ผมอยากลองชิมไม่เฉย
เดี๋ยวนี่เขาจะชิมฝีมือของเขาละ
นี่มาไอ้ใครกินก่อนพี่ก๊อตพี่ก๊อตก่อนอ่ะอ้ามเป็นไงจ๊ะ
เฮ้ยปั้นข้าวเหนียวดิปั้นข้าวเหนียว
ผมก็น้ำพริกแมงดา
ใช่มันก็เป็นน้ำพริกแมงดาซึ่งของก๊อตไม่แปลกแต่อันนี้ดูสิเดี๋ยวเมืองมันปั่นข้าวเหนียวก็บ่
แล้วปั้นอ่ะ ปั้นคำแรก
คือความแมงดามันแบบมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ
คือแล้ว เอ้ยมึงอย่าเผ็ดนะโอ้
ไม่ถ้าปั้นกินเผ็ดได้
น้ำลายให้กูร้อนไปเลย
เป็นไหน
รักน้องไงเราบอกแล้วว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์สมานฉันท์
เฮ้ยทำไมมันกล้ากินวะ
อ้าว
ก็ตกลงกันแล้วไง
ปกติมันไม่กินนะ
มึงดูหน้าคนกรุงเทพ
ไม่ปกติมันไม่กินมันไม่กิน
มึงดูคนอีสานนี่โอ้โหกินอะไรไม่เป็นสักอย่าง
บัวไอ้ไม่ถึงแมงดาผมกินได้แต่ว่าไอ้มันจะกล้ากินเพราะว่าเมื่อกี้พี่ปูเอาช้อนไป
อ่า
ไม่เพราะว่า
ชิม แล้วก็ควดลงโคก
รู้จักคำว่าทำใจกินไหม
เราบอกแล้วว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์สมานฉันท์
อืม
เพราะว่าเราอะทะเลาะกันมาทุกคลิปคลิปนี้เราจะดีกันซึ่งคลิปนี้ผู้เหลือตังค์อยู่แค่100 กว่าบาทเราก็อุตส่าห์ไปซื้อมาเพื่อทำเมนูนี้น้องมันก็มีใจไง
อืม ดีใจด้วย
แล้วเมนูที่ซื้อมาพี่จะบอกให้นะ
ครับ
ฝากพี่โอนก่อนยังไม่จ่ายด้วย
ก็นี่ไงตังค์อยู่ในถุงส่ง ถุงส่งถุงกระเป๋านะ
นี่มันเป็นคลิปที่ไม่ได้ลงทุนสักบาทนะครับคลิปนี้เพราะว่า ผักก็ให้ผมจ่ายเมื่อวาน
อืม
พริกกระเทียมหอมหัวแดง
อืม
ไอ แมงดาก็ผมจ่าย
อืม
คลิปนี้คือสมชื่อจริงๆครับผม
หุ้ยอร่อย
เรียกอะไร
แมงดา
น้อง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนกินกันเลยดีกว่าก่อนที่ผู้จะโดนแฉมากวันนี้ครับโอ้อ้าวโอ้
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
คำจุคำใหญ่มาก
พี่ก๊อต
โอ้
กินด้วยดู
กินดูกินสิ
มาครับกินเขากินเขา ครับฮะ ไข่เจียว อร่อยมาก
เอาให้กินอันนี้หามึง
ไข่เจียวโคตรแซ่บ
ชอบ
อร่อยมากเลยอ่ะไข่เจียว
เอาล่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่แล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเพราะมีน้อย
ใช่มีแค่นี้ตามงบเป็นนักแมตช์กระชับมิตรระหว่างปุ๊กับตาต้าว่าไอ้ที่เห็นเราตีกันอ่ะมันเป็นแค่แบบ
ตีกันจริง
คือในคลิปมันก็ตีกันอยู่เนี่ย
ตีกันจริงๆแล้วก็เบื้องหลังก็ตีกัน
แต่มันก็เป็นเหมือนแบบมันเป็นความสัมพันธ์ในองค์กรในครอบครัวเราพี่น้องมันก็ต้องมีตีกันบ้างทะเลาะกันบ้าง
อย่ากัดฟันพูดดิ
โอเคเดี๋ยวเราจะรอติดตามกับคลิป HI-END Fight นะครับช่อง mr peud มิสเตอร์ปื๊ดจะจัดสนามมวยให้เด็กปั้นกับพี่
ผมบอกต่อกับปุ๊เปียครับ
เฮ้ยรักกูรักกู
เราจะเจอวัยรุ่นตีผู้เฒ่านะฮะ
เพราะผม
เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องมิสเตอร์แป๊ะและช่อง kot green ด้วยนะครับช่อง JK ด้วย
ช่องตาต้าครับด้วยครับ
โอเคครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยไฮโยเจลลี่นะครับเจลลี่ของพวกเราเนาะใช่ครับตอนนี้
แล้วก็อย่าลืมให้เอ็นชาให้เอ็นชา
ครับผมแล้วก็ HI-END ชาใครที่มาขอนแก่นก็ฝากไฮเอ็นชาด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลา
เพราะว่า
ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอันนี้ลงช่องผมนะครับ
เจ้าของคลิปอยู่นี่ไหม
อันนี้ลงช่องตาต้าครับครับผม
โอเคโอเค
เจ้าของคลิปอยู่
ไอ้ลงอาหารลงก็กินก็กิน
ว่ะอาหาร
ว่ะชอบกินชอบกินบายบาย